โอเค ฮัลโหลยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม Minecraft กับมินิเกมที่มีชื่อว่า Bed War กับเซิร์ฟ อะไรนะ เอ็ม ซี Cosmo เจ้า เจ้าเก่าของเรา
เก่ามาก
แนนคุมเตียง ต่อไปตรงกลางให้เร็วที่สุดเลย <laughs> มึงอย่าแย่งกันได้ไหม กูไปเอา iron ก็ได้
เอาก่อนเลยเขาคุมเตียง ไปพอแล้ว
มาเลยไปต่อเลยไปต่อเลย แน่มึงคุมเตียงยังเนี่ย
ยัง เอาคุมให้ก็ได้ เนี่ย
โอ้ ต่อเร็วมาก สู้ๆเร็วๆเร็วๆอันนี้ไปอีกสี่อัน <laughs> อีกสี่อ้าวไม่ไปเองก็ได้ เร็วๆเอาบล็อกมาต่อเร็วๆมันจะต่อไปถึงแล้ว มันจะต่อไปถึงแล้ว เจนมึงหยุดปั๊มเดี๋ยวนี้
มีหนึ่งอันปั๊มอะไร
คุมเตียงด่วนคุมเตียงด่วน เร็ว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 อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว โดดไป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  เฮ้ยเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยเออโอเคโหด ไปกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน
ไปสีอื่นมา
ปิดเกมให้ไวที่สุดในโลก ฮะอะไรนะ
ใช่ปะวะสีเราสีอื่น สีอื่นด้วยจ้า
เดี๋ยวตบเองเออ
นานวะ
<laughs> อะไร
มาอย่างมั่นอะไม่เอาอะไรเลยมาเลย
โอ้ยเซิร์ฟ lag ปะ
ไม่นะ
<laughs> สรุปฉัน lag คนเดียวใช่ไหม
ไม่รู้ ฉันแยกบอลเขา
ขอกัน
อยู่สีอะไรอ่ะ
เราอยู่สีฟ้า โอเค โอ้ยบอลบอลน้อยมาก ปะตามมาตามมา ไปจัดสีเหลืองกันดี เราจะหาที่ฟาร์มใหม่ เชี่ยโนนตัดทาง มึงไม่ต้องตบกันเดี๋ยวกูช่วย เอา ตัดทางตัดทางเลยตัดทางเลย เอา ender chest มาแล้วนะ ได้ได้ได้ทองได้ทองอะไรก็เอามาแบ่งแบ่งใส่ ender chest ตกไหม โอเคตัดทางตัดทาง
โอ้ยนี่
เนี่ยมันมีคนตอบไปหาเรานะ
โอเค
เดฟนิกเดฟนิกกลับไปอยู่ฐานเลยก็ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุมกลางให้ เดี๋ยวเอาเอาทองใส่ ender chest ให้
อยากได้ไอออนอะ เมื่อกี้มีใครไปได้เพลมาเหรอ
เฮ้ยไหวไหมไหวไหมโอเคเยี่ยม อ้าว ใจ
นึกถึงแล้วสีชมพู อืม
ตกไป ก็วันนี้เราเล่นกับอ่าคนที่ subscribe channel เราในเดฟทนิกเย่ปรบมือ
ยินดี
<laughs> ช่างช่างช่างดังสนั่นจริงๆ อุ้ยเสียวพูไปเสียวพูไป
แบบดังแบบเวอร์
เสียวพูไปนะเสียวพูไปนะ เสียวพูตกนะ แหลกแหลก วู้ฮู้ เหลืองดับละโอเค แนนต่อทางไปเหลืองเลยก็ได้เว้ย เพราะว่าเหลืองมันจะเป็นจุดฟาร์มอีกจุดหนึ่งที่ดีมากพอสมควร
โอเคตอบให้
มีทองในเดเชสห้าก้อนแนนครับดับดับ iron เสียผู้ไปอีกตัวเสียผู้ไปอีกตัว แนนเสียผู้ไปแล้วนะ โอ้ยขออาหาร โอเค ตาย
มาเอาดาบไปอ่ะ
โอ้ย นายเอาดาบเราไปอะ โอเค thank you
ยังเอากำ
เน่นี่มึงคุมเตียงดียังเนี่ย
ยังไม่มีไอรอน
หอย
แล้วสีดำก็มาปั๊มอันนี้แบบ
อุ้ยสีฟ้ากำลังต่อมาฐานเราแล้ว เตรียมตัวเตรียมตัว เดี๋ยวกูคุมเตียงเอง เตรียมตัวนะ เตรียมตัวนะ สีฟ้าจะมาแล้วนะ มาแล้วนะ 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 it's time it's time
มีคนส่งของขวัญให้ด้วยอ่ะเย่
ส่งของขวัญอะไร ลายเพ
ลายเพย์
นั่นไง กูว่าแล้ว
เออ
อุ้ยมาแล้วมาแล้วอันจัดเองอันจัดเอง
เอ้ย มาแล้วมาแล้วโอ้โอ้โอ้ยตายว่ะ
ในมามาเยอะซา
เฮ้ยเขาเพียงมันจู
โอ้เดฟโซนิกโหด
Secret Message
ไปเดฟโซนิกเตรียมบุก
บอกเลยเขารอ
มาคุมฐานนะ ไป ไม่คิดจะเอาของไปไหนหรอ ไปเลยไปเลย ไอชี้นี่มันสีชมพูนี่หว่า อู้บอลเยอะอยู่ ปั๊ม iron เลยปั๊ม iron เลย
ยังมีคนไปฐาน
ปั๊ม iron ตรงนี้ กลับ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 
เราอยู่สีอะไรวะ
เราอยู่สีฟ้ามาอยู่สีทิว อุ้ยอ่ะ
ไม่มันมาอยู่สีทิว
ก็เราอะอยู่สีฟ้า
เราอยู่สี ลูก มันอยู่สีบูเฮ้ยมันอยู่สีทิวมันไปผ่านเราแล้ว
มาแล้วมาแล้ว อุ้ยทิวตับโอเคฆ่ามาให้ได้ฆ่ามาให้ได้
โอ้เสียน้ำหน้า
ตายยัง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 ตายแล้ว
มาแล้ว
<laughs> โอเค จีจีมาก ไปกลางไปเดฟโทนิกไปกลางกันเราไปปั๊มของกลางกันก่อน เหลือเรากับสีดำ
เราต้องชนะ
เอ๊ะดำหนึ่งตัว โอเค
แต่เขาเอาบอลมาให้
ทองมีสี่อันแนนครับพนูให้หน่อย
ขับเอง แป๊บนึงมาปั๊มของอยู่
โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยครับเดี๋ยวครับดาบให้เดฟโทนิกก็ได้ เดี๋ยวรออีกก้อนนึงแล้วเดี๋ยวเอาดาบให้เดฟโทนิกแล้วเราจะบุกไป อย่าเพิ่งบุกอย่าเพิ่งบุกอย่าเพิ่งบุกโอเค ได้มาละห้าก้อน เดฟโทนิกไปบ้านเลยแล้วเอาทองไปค้าเป็นดาบ ดาบ iron เลย แล้วเดี๋ยวเจอกันที่กลาง
อุ้ยดำอยู่ฐานเต็มเลยอะค่ะ
No problem
ไม่เขาจะบวกไง อยากลองไปคุยแบบลับๆใช้รีบมาก
รีบอ่ะแนน
เฮ้ยมีคนมาค่ะกลัว
ฮะจริงเหรอ
หนีหนี
ก็ทีมเราไหม
มีคนมาฐานไม่ไม่ มันตามหลังเขามาเนี่ยอุ้ยล่วงกำ
ฮะจริงเหรอ
อาจจะมาก็ได้นะ
เข้าบ้านเมื่อไหร่ก็บอกแล้วกัน เดฟโทนิกอยู่บ้านนี่อุ๋ย
โอเค
โอเคมาแล้วมาแล้วมาแล้วเดฟโทนิกแล้ว เอาอาหารมาเผื่อด้วยก็ดีเอาอาแนนครับอาหารเราเอาใส่ ender chest สิ
โอเค
อุ้ยแนนครับครับ
หนึ่งสองส้วม
iron ให้ด้วย เอ้ยครับครับธนูธนูธนู
ครับไปนอน โอเคมันต่อมานะ
มันต่อนี่ตัวไหนต่อ
สีสีอื่นมา
ก็มีอยู่สี่เดียว
เออนั่นแหละสีนั่นแหละ มันต่อไปไหนแล้วอะ
ฮะจริงเหรอ ต่อมาตรงไหนอะ
อยู่บนเนี่ยนั่นไงมาแล้ว ขามัน
ตายยังตายยัง
ยังยังมันได้ละ
โอเค
วิเขาลานไม่ทัน <laughs> เร็วไหม
โอเคธนูธนู เดฟโทนิกมากาเลยใครอยู่ในท้องนะ อยู่ในห้องทอล์กแล้วอ๋อโอเคใช่ไหม
อือฮึ
เดฟโทนิกมากลางเลยรอแป๊บหนึ่งนะจ๊ะคนที่อยู่ในทอล์ก ไปบุกเลยบุกเลย Let's go ตบมันตบมันตบมัน ฝ่าไปฝ่าไปฝ่าไป โอ้ได้ไปช่วยด้วยเออไอ้ไม่ได้ไอ้ไม่ได้ โอ้ no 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 เคมันไม่มีของแล้วมั้ง
โอ้
โอ้นายมึงมาช่วยกูหน่อยก็ดีแม่งจะตายละ
อยู่ไหนอ่ะ
อยู่ฐานดำแล้ว โอ้แหลกแหลกแหลก โอ้ตาย
กำ
โอ้โน
กำ
มันแหลกว่ะ โอ้
ไปปั๊มของ
เอาไปเลยไปเลยไปปั๊มของตรงกลางอ่ะ
ใช่ วิสีดำกำลังมากลางตัวหนึ่งเอ้ากำร่วง
กูไปเอาของสีไอ้นี่แป๊บ
เอาดีดีกว่า
โอ้ไม
ชุดกิโมโน
่ เดฟโซนิกตายยังอ่ะเฮ้ยดำมาดำมาดำมา
วิดำมา
ทุบดิ ไปปั๊มของสีเหลืองแบบ ดำก็ไปเหลืองว่ะ
อืม โอ้ยแกแป๊บนับปิดไมค์ก่อน
ปิดมาอีกแล้วปิดมาอีกแล้ว แป๊บนึงเดี๋ยวโซนิกไม่มี pickaxe ว่ะเคมีละ บุกเลยบุกเลย ดาบเวลหนึ่ง noob มาก โอ้สวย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  อีกคนที่อยู่ในท้องเราแบบนะคะ มึงมาทำอะไรสีนี้ เฮียแหลก โนแหลก โอ้ฟัก โอ้ยกูแหลกนิดนิด เพราะเน็ตกูเหรอ โอ้ยทำไมกูถึงแหลกวะ มาบ้านหนึ่งตัวว่ะแน่ทำของให้ฟูเร็วมามาบ้านแล้ว เอายังไงดีวะ แหลกแรงมาก
อ๋อมีได้ไง
ไฟบอลเหรอ
แป๊บ
หายไปไหนวะ โอ้ยเชี่ยกูบุกฐานตอนนี้ทันไหม เฮ้ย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  เฮ้ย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  เฮ้ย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  no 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 no. โอ้ย ตายยังโอเค ไปบุกฐานมันบุกฐานมัน โอ้ย no lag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  เคเวล up พอดี เย่ เคมีทองอยู่ใน Ender Chest ห้าอันแนนครับดาบ iron ให้หน่อย โอ้เหนื่อยมากค่ะ เจ๊ตอนนี้มาเตรียมเตรียมบุกเตรียมบุก เราใช้เวลาไปสิบนาทีแล้วไม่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 เราจะไม่ใช้เวลานานไปกว่านี้แล้ว thank you เฮ้ยมันบุกฐานอีกแล้วเหรอ ไม่งบุกตลอดเลย บุกแล้วละเดี๋ยวเราไปบุกตรงนี้เอง แอกเนี่ยแหละกู้โลก
มาทำเนาะ
เฮ้ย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  จีจี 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 คิวอิทเฮ้ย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  ไม่นะ โอ้ยโนแลกโนแลก โอ้ยสุดท้ายกูต้องขุดที่กูกบใช่ไหม โอ้ฟาก ฟาก
เอาบูก็โดนทำลายแล้วนี่
เออ แนนตายเหรอ ออกไปตบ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 
สักสติ๊ก
เดฟโทนิกอย่าตายนะเว้ย แนนหนึ่งตัว ตัวสุดท้ายเดฟโทนิก ตัวสุดท้ายอยู่กลางตัวสุดท้ายอยู่กลางอยู่สีเหลืองละอยู่สีเหลืองละ มาเข้าเหลืองไปแล้วมาเข้าเหลืองไปแล้ว โอเค จี จี โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ด้วยกันนะจ๊ะ แล้วก็ขอบคุณเดฟตอนิกมาที่มาร่วมเล่นกันในวันนี้นะจ๊ะ บ๊ายบาย